ครับสวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับมาเจอกันกับผมปาล์ม3บาท5บาทในวันนี้นะครับก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมครับที่เชลซีนะมีโปรแกรมลงเล่นในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจะเล่นในบ้านที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับเจอกับทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับทีมดังจากเนเธอร์แลนด์ซึ่งจะเตะกันในค่ำคืนวันพุธครับเวลา 2:00 นนะฮะก็เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยจะพูดถึงความพร้อมของทั้ง2ทีม line up ที่คาดว่าจะลงสนามนะครับมาคาดการณ์กันหน่อยว่าเชลซีจะจัด 11 ตัวจริงมีใครกันบ้างใครที่ฟิตลงสนามได้หรือใครที่ติดโทษแบนมาอัปเดตล่าสุดที่มาริสกาแถลงข่าวเมื่อช่วงหัวค่ำของเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันหน่อยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่าง LEO ครับ LEO รวมกันมันส์กว่านะครับกิจกรรมแดงเดือดเพิ่งผ่านไปเดี๋ยวในเดือนหน้ารับรองว่ามีเชียร์ฟุตบอล on ground สนุกสนานแน่นอนนะครับติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage ของ LEO Thailand นะครับอ่ะมาเช็คสภาพความพร้อมกันหน่อยฮะฝั่งเชลซีเนี่ยในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดแรกมีแพ้บาเยิร์นมีชนะเบนฟิก้ามานะฮะแล้วก็นัดนี้เจอกับอาแจ็กซ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในบ้าน2เกมติดเราจำเป็นต้องชนะให้ได้สำหรับเกมนี้นะครับ หลักๆเมื่อวานนี้ที่มาริสกาแถลงข่าว เมื่อช่วงหัวค่ำนะฮะมีการแถลงข่าวที่ผ่านมาก็คือเรื่องของเอนโซ เฟอร์นันเดสตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่ารอ confirm แต่ว่าล่าสุดมีภาพของเอนโซลงซ้อมใน session สุดท้ายก่อนแมตช์จะแข่งขันเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่เอนโซจะฟิตลงเล่นได้ในเกมนี้นะครับที่เหลือเนี่ยที่ไม่พร้อมลงเล่นก็คือเลวายโควิลเลียมดีแลบดาริโอเอซูโกโคพาเมอร์เบอร์โดบาเดชิลพวกนี้มีอาการบาดเจ็บแต่ข่าวดีก็คือดีแลบเนี่ยเขาบอกว่าใกล้จะกลับมาแล้วแต่เกมนี้ก็คงไม่ทันตอนแรกเนี่ยข่าวว่าจะกลับมานู่นเลยนะฮะ อาจจะช่วงธันวาหรือมกราด้วยซ้ำส่วนที่ลงเล่นไม่ได้แน่นอนก็คือเจ้าเปโดรที่ติดโทษแบนลืมไปเลยนะว่าแกติดโทษแบนแกไปโดนใบแดงในเกมกับเบนฟิก้าเพราะฉะนั้นเนี่ยโควิลดีแลบเอซูโกพาเมอร์บาเดชิลและเจ้าเปโดรเล่นไม่ได้ส่วนข่าวดีก็คือเอนโซพร้อมลงสนามทีนี้ line up ที่คาดเนี่ยฝั่งของสปอร์ตโมนะฮะเขามีการเปลี่ยนแปลงคือใน WhoScored เนี่ยผิดเลย WhoScored ไปใช้เจ้าเปโดเล่นสงสัยฝรั่งพลาดครับลืมเหมือนกันใน WhoScored เนี่ยเขาจัดโดยที่ไม่ได้อัปเดตว่าทางเอนโซ เฟอร์นันเดสสามารถลงเล่นได้นะเพราะฉะนั้นเอาไปดูกันก่อนเขาจัดแบบนี้ครับประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชสแน่นอนเกมรับ ริชเจมทางขวาซ้ายคูคูเรยาเซนเตอร์ใช้โทซินคู่โฟฟาน่าเขาใช้คู่นี้เลยนะฮะกลางเนี่ยเป็นกูสโตไกเซโดแนวรุกเอสเตวาลโบดันรอเต้เนโตแล้วก็ไทริกจอชนะครับซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้ไหมมีโอกาสเป็นไปได้แต่ถ้าให้คาดการณ์ในมุมผมเนี่ยเซนเตอร์ผมว่า มีโอกาสที่จะเป็นทางด้านของโทซินจับคู่กับชาโลบาก็มีความเป็นไปได้เพราะว่าชาโลบาเนี่ยน่าจะเป็นตัวหลักอยู่แล้วส่วนโทซินเนี่ยน่าจะมารับมือกับลูกกลางอากาศของวาเวกฮอสนะครับเพราะฉะนั้นโฟฟาน่าอาจจะต้องถอยไปเป็นตัวสำรองก่อนที่เหลือเนี่ยผมว่าถ้าเอนโซเล่นได้อาจจะยืนคู่ไกเซโดหรืออาจจะใช้กุสโตเล่นก็ได้นะครับมีความเป็นไปได้แนวรุกเนี่ยจากบทสัมภาษณ์ของมาริสกาเขาบอกแล้วว่าไทริกจอชกับมาร์กิลพร้อมลงเล่นเป็นตัวบนเพราะฉะนั้น อันนี้ต้องคาดเดาแล้วว่าเขาจะส่งใครลงเล่น ซึ่งสำหรับผมเชียร์เป็นมาร์กิลนะ แล้วก็มีแนวโน้มเหมือนกันเพราะว่าข่าวล่าสุดเมื่อวานนี้เหมือนมาร์กิลก็ไปคุยกับทางฝั่งของ มาริสกาจากเกมล่าสุดนะกับลิเวอร์พูลกับเกมลิเวอร์พูลเหมือนว่าเขาก็สงสัยว่าทำไมเขาถึงไม่ได้เล่น เพราะฉะนั้นเหมือนเขาก็ไปเปิดใจกับมาริสกาแล้ว เพราะฉะนั้นเกมนี้เป็นโอกาสที่ดีที่ได้เล่นในบ้านด้วย แล้วไม่ได้เจอคู่แข่งที่แข็งมาก มาร์กิลมีโอกาสสตาร์ตตัวจริง ควรจะด้วยนะครับ ผมมองว่าควรจะสตาร์ตตัวจริง เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่อาจจะเปลี่ยนแปลงก็คือโทซินอาจจะคู่กับชาโลบา กลางเอนโซมีโอกาสเล่นกับไกเซโดทำไมถึงเป็นคู่นี้ เพราะว่าอย่าลืมครับแชมเปี้ยนส์ลีกไม่ว่าเราจะเจอทีมอาแจ็กซ์หรือเจอไครัตเจอปาฟอส ต้องเก็บให้ได้แต่ละเกมในแชมเปี้ยนส์ลีกสำคัญแล้วจะประมาทไม่ได้นะครับ ที่เหลือเนี่ยบัวดานอตเต้มีโอกาสได้เล่น เพราะว่าโคพาเมอร์เจ็บนะครับ หรืออาจจะเป็น เนโต้ที่ขึ้นไปอยู่ตัวบนไหมนะฮะขวาอาจจะเป็นเอสเตวาลซ้ายเป็นการาโชก็มีความเป็นไปได้ เพราะว่าช่วงหลังแกจัดตัวนี้ผมแทบจะเดาไม่ถูกเลยนะฮะส่วนฝั่งของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเนี่ย นะฮะฝั่งของทีมเยือนเนี่ยนะหลักๆผู้เล่น ที่เป็นตัวแกนนำที่เป็นอันตรายก็คือ วอลเวคฮอสแต่จริงๆแล้วเนี่ยอาแจ็กซ์ตัวเจ็บเพียบเลยนะครับโอเว่นไวช์ดาวตัวนี้เป็นแบ็กซ้ายที่มาแทนที่ ได้เล่นแทนจอเรลฮาโตก็มีอาการบาดเจ็บที่เหลือเนี่ยผมว่าทางฝั่งของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเนี่ยแทบจะเป็นชุดเดิมพวกดาวีคลาเซนนะเคนเนตเทเลอร์พวกนี้พร้อมลงเล่นหมด จริงๆอาแจ็กซ์เนี่ยปัจจุบันอันดับก็ไม่ได้ดีมากนะครับอาแจ็กซ์เนี่ยถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็ ใน ACL เนี่ยเอ้ยขอไปใน UCL เนี่ยก็แพ้มา 2 เกมด้วยนะครับตัวเจ็บเนี่ยมีโอเว่นไวช์ดาวแคสเปอร์ดอลเบิร์ก โกอิตากุระนะฮะมีวาเซสลาฟยารอสแล้วก็ดาวรุ่งอย่างมิกากอสที่ต้องเช็คฟิตนะ11 ตัวจริงที่คาดอาแจ็กซ์ครับประตูเป็นแรมโก้พาสเวียซ้ายเนี่ยเป็นทางโรซ่าขวาเป็นกาเอนะครับเซนเตอร์ใช้โจซิฟซูตาโลเซนเตอร์ทีมชาติโครเอเชียเล่นกับทางด้านของยูริบาสกลาง 3 คนนะครับมีดาวิคลาเซนตัวเก๋าเล่นกับทางคลายฟิสจิมนะครับนักเตะดาวรุ่ง แล้วก็อีกคนหนึ่งคือเคนเนตเทเลอร์แนวรุกเนี่ยราอูโมโรทางขวา ซ้ายเป็นเอ็ดวาเซนแล้วก็ตัวเก๋าอย่างวอลเวกฮอสเพราะฉะนั้นเนี่ยทีมเขาจะมีตัวผู้เล่นที่เป็นดาวรุ่งกับตัวเก๋ารวมกันเรมโก้พาสเวียประตูนี่41 แล้วดาวิคลาเซนเนี่ยถ้าจำไม่ผิดก็ 33 34 แล้วนะฮะ32 แล้วก็วอลเวกฮอสก็ 30 กว่าแล้ว เพราะฉะนั้นตัวอันตรายที่ จะประมาทไม่ได้ก็คือฟรีคิกของดาวิคลาเซนลูกตั้งเตะ แล้วก็ลูกกลางอากาศของวอลเวกฮอสเพราะฉะนั้นผมถึงมองว่าเชลซีเนี่ยควรจะใช้โทซินยืนเป็นตัวจริงมากกว่าบาดิชิลหรือโฟฟาน่าเพราะถ้าเป็นบาดิชิลเนี่ยตัวใหญ่ก็จริงแต่ว่าลูกกลางอากาศแกเก็บไม่ได้คือโทซินอาจจะช้าก็จริงครับแต่ว่าการที่จะล็อกวอลเวกฮอสอยู่เนี่ยต้องตัวสูงระดับใกล้เคียงกันที่เหลือเนี่ย ผมจะบอกเพื่อนๆอย่างนี้ว่าเชลซีเจอกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเนี่ยหลายคนอาจจะจำภาพที่เชลซีเสมอกับอาแจ็กซ์มา 4-4 เนาะในยุคของฮาคิมซีเยกอะไรพวกนั้นน่ะแต่ว่าอาแจ็กซ์ตอนนั้นกับตอนนี้มันต่างกันเยอะนะครับอาแจ็กซ์เมื่อปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยสุดทีมเนี่ยแทบจะลงไปอยู่ในโซนท้ายตารางแต่ว่าสุดท้ายก็กอบกู้ขึ้นมาได้ตอนนี้ก็เป็นจอห์นนี่ไฮติงก้าทำนะครับอดีต ผู้ช่วยในทีมลิเวอร์พูลแล้วก็อดีตนักเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ผมว่าอาแจ็กซ์เนี่ย พอทรงๆครับไม่ได้แบบเป็นทีมที่ค่อนข้างจะน่ากลัวเท่าไหร่นะฮะตัวอันตรายเนี่ยถ้าคนที่ฟอร์มดีสุดก็คือไอ้เจ้าเอ็ดวาร์เซนริมเส้นทางซ้ายแล้วก็เคนเนตเทเลอร์ผมว่าด้วยคลาสผู้เล่นเชลซีที่เรามีทั้งกานาโชทั้งเนโต้ทั้งเอสเตวาลนะครับหรือว่าแม้กระทั่งตัวอย่างโบนานอตเต้กิตเทนผมว่าโอ้โหทางเลือกเชลซีเยอะมากมาเจอกับอาแจ็กซ์ที่โหยวบไปเยอะนะครับต้องใช้ว่ายวบไปเยอะจริงๆผมว่าอยู่ที่เชลซีแล้วว่าจะเล่นยังไงตัวอันตรายก็อย่างที่บอกมีแค่วอลเวกฮอสส่วนเชลซีอ่ะถ้าไม่พลิกแพลงคิดเยอะอย่างเช่นเอาไปเอาลาเวียเล่นกับอังเดซันโตสอยู่ดีไป drop ไกเซโดผมว่าถ้าเราแบบคือ rotation ได้ไหม rotation ได้แต่ผมขออนุญาตเป็นแบบการ rotation ที่ไม่ใช่แบบอย่างเนี้ยคิดอะไรไม่ออกแม่งเอาโทซินคู่โฟฟาน่าอย่างเงี้ยซึ่งคู่นี้มันไม่เคยคู่กันกลางเนี่ย เหมือนจัดทีมเจอฟอเรสต์ที่ไปใช้อังเดซันโตสยืนตัวบนแล้วไปใช้ลาเวียเล่นกับกุสโตซึ่งไอ้พวกนี้มันไม่เคยเล่นด้วยกันเอาแค่ผมว่าเอาตัวหลักอย่างคูคูเรยาริสเจม ไกเซโดนะครับหรือด้านบนเนี่ยอาจจะมีเปโดเนโตเท่านี้เองที่เหลือเนี่ยจะจัดแผนสัปดนเนี่ยอย่างน้อยมีไกเซโดไว้มีคูคูเรยาไว้มีริสเจมไว้นะครับมีตัวอย่างเปโดเนโตไว้พวกนี้ยังแบกได้ไม่ใช่คุณไปจัด ซ้ายกานาโช ขวา เอสเตวาลตรงกลางแม่งเป็นอังเดซานโตสมิดฟิลด์แม่งเป็นลาเวียกับกุสโตซึ่งมันไม่เคยเล่นด้วยกันแล้วเกมแบบนี้ผมบอกเลยคือต่อให้เราดูเหนือกว่าแจ็คส์ก็จริงแต่ว่าพอมันเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยทุกทีมแม่งสู้หมดนะครับอย่าลืมว่า ทุกเกมผู้ชนะเสมอแพ้มันมีเรื่องเงินรางวัลแล้วก็มันเป็นความภาคภูมิใจของสโมสรเพราะฉะนั้นผมว่า เราเจอแจ็คส์ในสภาพที่เขาไม่ดีแล้วแล้วก็ เรามีทางเลือกในตัวสำรองเยอะสังเกตดีๆนะฮะเราโคพาเมอร์ก็เจ็บ โคพาเมอร์เจ็บเลวายโควิลเจ็บเลียมดีแลบเจ็บพวกนี้คือตัวหลักตัวที่เป็นตัวระดับ top เท่านั้นแต่ว่าเราไม่สะเทือนเลยเพราะว่าเรามีตัวที่เป็นอะไหล่สำรองที่มีคุณภาพเราไม่ได้มีสำรองอย่างอเล็กมาตอสเดวิดวอชิงตันอันนั้นนะค่อยคิดกันแต่เนี่ยสำรองนี่ขนาดแบบ จัดทัพยังมีทั้งกานาโชมีทั้งเนโต้ ทั้ง เอนโซฟ r นันเดสทั้งกิตเทนเพราะฉะนั้นทางเลือกเยอะแยะมากมายเล่นตามทรงตัวเองเลยครับบอลในเดอะบริดจ์เนี่ยในแชมเปี้ยนส์ลีกถ้าคุณไม่ชนะ โอกาสตกรอบมีสูงโอเคอาจจะไม่ได้เข้า1ใน8แต่ว่าใน24ก็ต้องควรแต่เกมแบบนี้ต้องเก็บให้ได้นะครับโอเคเข้าใจแพ้บาเยิร์นมาแต่เกมเบนฟิก้าเกมอาแจ็กซ์เกมพวกนี้เชลซีต้องเก็บให้ได้อย่าลืมว่าเกมเดี๋ยวเชลซีต้องมีโปรแกรมเจอกับบาร์เซโลนาอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมกับบาร์ซ่าเราไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะสามารถมี1แต้ม3แต้มหรือว่าไม่มีแต้มเพราะฉะนั้นอย่าลืมครับโปรแกรมของเชลซี มีเยือนคาราบักเย้าอาแจ็กซ์เยือนอตาลันตาคำถามผมถามเพื่อนๆว่าเราเยือนอตาลันตาที่แบกาโม่มึงมั่นใจว่าจะชนะไหมไม่มั่นใจนะครับอตาลันตาก็ไม่ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมกับอาแจ็กซ์เกมกับคาราบักที่ควรจะเก็บให้ได้ก็ต้องทำให้ได้ส่วนเกมในบ้านกับบาร์ซ่าเยือนอตาลันตาอันนั้นเดี๋ยวค่อยไปว่ากันเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมว่าเชลซีชนะอาจจะจบที่ 3-1 หรือ ผมว่าเชลซียิงได้ยิงขาด2ประตูเกินแน่นอนผมว่า 3-1 4-1 ผมว่าด้วยผู้เล่นที่คลาสมากกว่าดีกว่าจะชนะได้ครับก็ยิงขาดแล้วกันนะฮะส่วนเพื่อนๆมองเกมนี้ว่าอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ตอนแรกผมอัดคลิปนี้ไปแล้วนะแต่ว่ามันมีการอัปเดตเพิ่มเติมเรื่องของผู้เล่นบาดเจ็บก็ตัดสินใจลบแล้วก็อัปเดตใหม่ดีกว่านะเพื่อให้เพื่อนๆได้รับข้อมูลกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันพักครึ่งแล้วก็หลังเกมซึ่งผมมีบรรยายด้วยนะฮะติดตามกันได้แล้วกันแต่ไม่ได้บรรยายเชลซีนะบรรยายคู่อื่นแต่ดูเชลซีไปด้วยนะฮะวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ